Imbarchiamo!
กำลังลงเรือค่ะ คนลงเรือก็ฝั่งนี้กำลังออก คนจะขึ้นเรือก็ฝั่งโน้นค่ะ คนที่ขึ้นก็เต็มเลย <laughs> ลงเรือไปแล้วค่ะ ที่ท่าเรือ จำชื่อไม่ได้เลยค่ะท่าเรืออะไร รู้แต่ว่าถึงท่าเรือแล้ว ที่อิตาลีเหมือนกันนะคะ ภูเขาสวยงามมากเลย ลงเรือมาแล้วค่ะร้อนน่าดูเลย แดดดีมากๆ ดีจนไม่มีที่อยู่เดินเข้ามาในซอยนี้ค่ะ ผลไม้เยอะแยะเลย เป็นซอยเล็กๆ ผลไม้ที่นี่เยอะมากเลยนะ โอ้ดูมะนาวเขาป๊าด เนี่ยลูกโตมากเลย ใหญ่มาก คนเยอะมากมาย โอ้ยนี่ก็เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ใหญ่น่าดูเลย โบสถ์เยอะมากเลยที่อิตาลีนี่ คนเยอะคนมากมาย คนเยอะมากๆนักท่องเที่ยวเยอะจริง ๆ เลยห้องอาหารก็เยอะมากเลย มันมีชีวิตชีวาดีค่ะ ทุกคน ได้ดูนะ อุ้ยเขามากรอกน้ำใส่ขวดกัน ที่กรอกน้ำให้คนดื่ม เฮ้ยดีจังเลยอ่ะเขากรอกน้ำคนดื่ม เออใช่ฮะ อ๋อ นี่เป็นน้ำมนต์นะคะทุกคน น้ำมนต์ค่ะ น้ำมนต์ น่าเป็นน้ำมนต์นะ โอ้เสียดายทิ้งขวดไปเรื่อยๆ น้ำมนต์ คนเข้ามาเอาน้ำมนต์ไปดื่ม น้ำมนต์มาจากโบสถ์ด้านโน้นนะคะ ที่นี่โบสถ์สวยใหญ่มากที่หนึ่ง และตรงนั้นน่ะคนเขาลุมโอ้โห เราเอาน้ำมนต์กัน น้ำมนต์จากบาทหลวงนะ คิดว่าโอ้โห เขามาดื่มมาพรมหัวกันไม่เป็นที่ขวดไปแล้ว มานั่งพักค่ะ นั่งพักแล้วก็ ดูทะเลข้างหน้า เราสั่งพิซซ่าแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ พิซซ่าอิตาลีพิซซ่า With sauce?
Yeah.
ดูขาวจังพิซซ่า
Excuse me? Can I get a small bottle of water? Still water?
สวยมากเลยค่ะ น้ำพุที่อิตาลีนะคะ อากาศร้อนๆน้ำเย็นๆชื่นใจค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะออกไปเดินต่อค่ะ ฝั่งทะเลนะคะ มาริงโกบีช สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลย ถนนคนเดินฝั่ง แม่น้ำ อากาศดีจริงๆเลย อากาศดีมากเลย สวยไหมคะทุกคนสวยมากเลย อิตาลีค่ะอิตาลี สวยงามมากเลย โหย ดีใจจังที่คุณลุงพาไปเที่ยว สวยงามมากเลยคนอาบน้ำเยอะแยะเลยว่ายน้ำเล่น น่าสนุกอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยลงดี เดินกลับค่ะเพราะว่าแดดร้อนสู้แดดไม่ไหว ร้อนมากเลย มอเตอร์ไซค์เยอะมากเลยนะ มีแต่คันใหญ่ๆมือมา จอดข้างถนนไม่รู้เขาเอาไว้ให้เช่าหรือเปล่านะคิดว่า คงเป็นมอเตอร์ไซค์ให้เช่า เนี่ย ตลอดเส้นทางเลย สวยมากเลยนะ เขาปลูกบ้าน คือฝั่ง window <laughs> หน้าต่าง ประตูโหคือชันมากเลย แล้วข้างบนก็จะเป็นถนนนะคะ เป็นถนนก็จะมีรถวิ่งนะที่เห็นก็ โหเว้ยนะ แต่มองดูสงสัยทิวทัศน์สวยน่าดูเลย คุณลุงเดินไปไกลละ เพนถ่ายนิดถ่ายหน่อย เสียเวลาไม่กี่วินาทีแกก็เดินไปไกลแล้วค่ะ เดินฝั่งนี้สวยงามมากดูไปเรื่อยๆเรายังอยู่ที่เกาะอยู่นะคะยังไม่ได้ขึ้นเรือกลับ เดินเล่นฆ่าเวลา แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ